สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเช้านี้นะครับ เฮาจะพามาเยี่ยมชมตลาดนัดเช้าครับ ตลาดวัดกิ่งแก้วนะครับ อยู่ถนนกิ่งแก้วสุวรรณภูมินะครับพี่น้องเด้อ ตลาดนี้เป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ มีสินค้าหลากหลาย แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันมีสินค้าที่เฮาต้องการหรือบ่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งครับว่ามันมีหรือบ่ แต่ได้ข่าวว่ามันมีเด้อครับ เขาว่ามีขายทุกนัดเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวลุยกันเลยครับพี่น้อง เอาจวด หลังจากที่ย่างเลาะตลาดหลายซอกหลายซอยนะครับ ก็บ่ทันพ้ออยู่ สินค้าที่เฮาต้องการ สินค้าที่เฮาต้องการคือ อันนี้ ก๋วยจั๊บญวนเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บครับผม หากแถวนี้บ่มี มีแต่ของป่าครับ โอ้ย เห็ดกะหลาย ปลากะหลาย ผักกะงามนะครับผม มา ผู้ใดหาของแนวนี้อยู่ และอยู่ใกล้พื้นที่แถวนี้ครับ แวะมาเลือกชมเด้อครับผม รับรองถืกใจเจ้าอีหลีครับแนวนี้ เบ้ย หยังล่ะ หนู หนู เบ้ย ของป่าหลายอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวผมไปหาต่อก่อนว่ามันอยู่หม่องใด ก๋วยจั๊บเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บ หลังจากที่เราตามหาจนเมื่อยครับพี่น้อง จนมาพ้อจนได้ โอ้ย เพิ่นลี้อยู่แจนี่ครับ อยู่ซอยริมเลยครับ ข้างกำแพงเด้อพี่น้องเด้อย่างเลาะๆกำแพงมาจะพ้อรถนิลเด้ แนวที่เราตามหา นี่คือก๋วยจั๊บญวนเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บครับ โปรโมชั่นเพิ่น 3 ห่อ 100 โอ้ย เพิ่นก็เอามาหลาย เพิ่นยอมเพิ่นขายดี มันเป็นสินค้าขายดีครับผม นี่มันเป็นก๋วยจั๊บเส้นสดเหนียวนุ่ม สูตรต้นตำรับเมืองอุบลเลยนะครับผม โอ้ย แซ่บแบบบ่ต้องปรุงเลย แซ่บจนได้นำหา นำหาจนเมื่อย จนว่าพ้อ แค่นั้นบ่พอครับ คันมาร้านนี้แล้วมันจะพ้อหลายอย่างเด้บัดนี้ บ่ได้พ้อแต่ก๋วยจั๊บ มีก๋วยเตี๋ยวพร้อม ก๋วยเตี๋ยวนี่มีก๋วยเตี๋ยวเลอรส มีเส้นเล็ก มีเส้นหมี่นะครับพี่น้อง นี่คละกันได้รวมกันได้เด้อ แซ่บ ซื้อรวมๆกันไป ปนๆกันไปก็ได้ครับผม เพิ่นบ่ว่าดอก เนี่ยพลาดบ่ได้เลย คันมาแล้วนี่ สินค้าที่เพิ่นกำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้ เป็นน้ำปลาร้าเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บจ้า แหม ไผตำก็แซ่บ ไผเฮ็ดก็แซ่บ ข้างๆกันนี่คือข้าวปุ้นซาวครับ ข้าวปุ้นซาวเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บ เส้นเหนียวนุ่ม ระวังแต่มันจะดีดตาครับ นุ่มเหนียวอีหลี และนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใสนะครับ โปรโมชั่นร้อนแรงตอนนี้ 4 ห่อ 100 เด้อครับพี่น้องเด้อ มาซื้อมาหอบเอาครับ คละกันได้รวมกันได้กับเส้นข้าวปุ้นหลากสีที่เฮามีอยู่ตอนนี้ ฝากร้านเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนำเด้อครับ ขอบคุณครับ